กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงพาพี่พาน้องเดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณแม่ลี่เนาะ ได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมานี่มีคนส่งเลขมาให้คุณแม่ สี่หนึ่งกับสี่หกเลขสองชุดครับผม แม่ว่าโอ้มีโชคมีลาภหลายที่งวดที่ผ่านมาได้หาร้อยเงินว่าซั่นงวดนี้เพิ่นว่าจะเอาจักสองแสนว่าซั่นเพราะออกกระเป๋าใหม่มาเตรียมถาใส่เงินล่ะครับผมเนาะ
สาธุแม่ถือสองแสนได้ไหมคันได้สามโตสิซื้อสองแสนสามแสน
พิจารณาลงทุนดีๆครับท่านผู้ชมเลขคุณแม่ลี่นี่เพิ่นเป็นเลขที่น้อยโตนะครับท่านผู้ชมเลขมีแค่สองชุด
ได้สามโต
แล้วมีน้ำซ้ำงวดนี้คุณแม่ว่าเพิ่นจะให้มาเป็นสามตัวพร้อม ฉะนั้นแล้วเราลองไปถามลองไปถามเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะว่าคุณแม่ลี่ได้เลขมาหรือยังครับผมเดี๋ยวพอพอเที่ยงจะพาพี่พาน้องลองไปสอบถามเบิ่งกับคุณแม่ เพื่อว่าไปเป็นแนวทางให้พี่น้องเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวไปถามเบิ่งกับแม่เรา คุณแม่เราเพิ่งเดินทางมาถึงเนาะให้แม่เพิ่นพักเมื่อยก่อนแป๊บนึงครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชมกะ พอดีมานั่งเล่นค่ะคุณแม่คุณแม่เฮ็ดธุระ
ธุระอยู่บ้าน
ค่ะ งวดที่ผ่านมาถือเลขเด้ เนาะแม่เนาะ
ถูกเลขห้าร้อยเงิน
ห้าร้อย
โอ้
ห้าร้อยเงิน
สายด่วน
แม่ละว่าถือเลขหาร้อยเงินแต่ว่าออกกระเป๋าใหม่นี่งวดนี้เจ้าเป็นสองแสนว่าได้ว่าซั่น
เอาเท่าไหร่ก็
เออสิเอาสองแสนโอ้ยเจ้าคือเว้าถือค่อยแท้ เพราะว่าสิซื้อสองแสนอยู่คันได้เลขตัวนี้
นี่ครับท่านผู้ชมเห็นบ่
จักสิได้ตัวใดได้ล่ะ
คุณแม่เราออกกระเป๋าใหม่เพิ่นถืองวดก้อนนี่ห้าร้อยวันนี้เสียสองแสนครับท่านผู้ชม
มักนำ
ถ้าฟังเบิ่งกับคุณ
ไว้ถ้าใช้
อยู่
แม่เนาะว่าเลขตัวใดที่แม่เพิ่นจะซื้อสองแสน
เฮ็ดคอกหมูเด้ ถือเลขก็ได้
ถือถือเลขเอาเงินไปใส่ก่อน
เอาเงิน ไว้ถ้าเฮ็ดคอกหมู
เฮ็ดทุนเอาไว้ทำทุนนำอยู่บ่
อ๋อ
ค่าสร้างกานั่นค่าสร้างก็หกพันแล้ว
บ่
ก็ซื้อโทรศัพท์อีกสามพันเก้า
นั่น
โอ้ซื้อโทรศัพท์ใหม่อีก
เออซื้อซื้อโทรศัพท์ใหม่น้ำหลาน
เลขเบอร์หยังล่ะ เบอร์หยังเนาะ
เลขท้ายหยังล่ะแม่ เลข
แม่
ใช้เลขท้ายมันมีอยู่
สามสามตัวสุดท้ายน่ะแม่เบอร์น่ะแม่
แม่มีคนถามว่าขอเบอร์ยายลี่ได้อยู่บ่ว่าซั่น เอฟ ซี ถาม
ก็ได้ต้องหันเสียว
เขาจะคุยกับแม่บ่
แพงบ่
บ่แพงแต่ว่าแม่หันคันสายใหม่บ่ใหม่ก็แม่รับรับก็ได้บ่รับก็แล้วแต่แม่แล้ว ลูกก็ถามตาม เอฟ ซี ถามมาเนาะ
<laughs>
เอาบ่ แจกอยู่บ่เบอร์
จะบ่อยากให้ จะบ่อยากให้ปานใดล่ะวะเนาะหานได้เลขดีเพิ่นสิมาถามเอาเลขแม่เพิ่นบอกเลยบัด
เขาก็อยากได้เลขหั้นแหล้ว
มื้อเลขสิออกมื้อนี้ล่ะจังสิได้
เพิ่นก็
โอ
เพิ่นก็จะได้เลขแล้วเพิ่นจึงถามหาเบอร์
้
โอ้เอาบอกก็บอก
แม่
ฮะ
คันหาถือก็บ่ยากแม่ก็บ่แพงดอก
บ่
เลขงวดนี้บ่ทันได้ไล่อยู่เด้
โอ้จ้ะจ้ะแม่เอาเดี๋ยวสิทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปก็แล้วกันพี่น้อง
มื้อ มื้อเลขสิออกยามมื้อเช้า ได้
ตอนเช้าได้อันสายด่วนน่ะแม่นบ่
ตอนเช้า สามโมงสี่โมง ได้ก่อนเลขออกอยู่ดอก
เขาย่านบ่บอกแอดมินเขาก็เลยอยากโทรมาหา
เอา บ่
สิบอกแอดมินอยู่บ่น้อฮอดยามมาผัดย่านว่าเสยสินะ
เลขโทรก็ ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
สองสอง
สองสอง
สามหนึ่งห้า
สามหนึ่งห้า
นี่ สามตัวท้ายนี่นะครับท่านผู้ชมสามหนึ่งห้า
แม่นจ้ะ
โทรศัพท์ใหม่
โทรศัพท์ใหม่เด้อเนาะนี่
แล้วก็มี
โอ้
ด้วยมาหลายแล้วก็มีว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ตัวใดก็แม่
ให้หกสี่สี่หกแล้วก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งแค่นั้น
โอ้ ให้สองชุดเท่านี้
ค่ะให้สองชุดเท่านั้น
น่าน่าสนใจเนาะพี่น้อง
น่าสนใจอยู่เด้
สำหรับผู้ใดแสวงหาโชคลาภ
แม่ก็ซื้อตัวละห้าร้อยแม่ก็ เบิดสี่พันเนี่ยล่ะ
ค่ะ
รับเต็มๆเลยเนาะครับเนาะ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่ห้าร้อยคูณห้าร้อยเห็นบ่
ครับ
หกสี่สี่หกก็ห้าร้อยคูณห้าร้อยก็เบิดสี่พันตัว
ค่ะ
มันตัวกลับมันแม่เฮ็ดกลับเบิดธรรมดาเพิ่นสิอันเป็นถือข้างบนอยู่เด้แต่ว่างวดนี้เป็นข้างล่างงวดหกสี่เป็นข้างล่างเพิ่นให้เพิ่นให้อันสี่หก
อืม ค่ะ ค่ะ
เพิ่นให้สี่หก้
โอ เลขมันออกหกสี่
มันออกหกสี่ค่ะ
แม่ไปกลับอยู่แล้ว
กลับอยู่แล้วเลขจังหวะมันเบิดหลายตัว
อืม แต่ก็คุ้มเนาะแม่เนาะ
อืม
กลุ่มต้นบ่หลายโต
แม่น
แม่ก็ซื้อนำผู้นั้นผู้นี้
อืม ขนาดหันซื้อมาก่อนหน้านี้แล้วได้น่ะนะ
โอ้ยได้
เนาะ
พักยุ่นแล้ว
ค่ะ นี่แหละ เอฟ ซี ก็เลยว่าอยากตามตัวเลขของคุณแม่นี่ล่ะ เพื่อโศกเพื่อหมานกะสิคิดฮอดแม่ลี่อยู่ว่าซั่น
โทรมาเด้อนาง
ค่ะแม่ ตอนเช้า
มันก็ให้สิบหกตอนเช้า
มื้อเลขออกเลยแม่นบ่
อืม
มือ
คะ
ค่ะ
เลขออกเลย
ค่ะ
เพิ่นวานเพิ่นวานสิให้สามตัวอยู่ได้งวดนี้โอ๊ตสบายเนี่ย
อืม
เพิ่นไหนมาจากไสก็แม่
ให้สามตัว
เด็กวงในบ่ครับ
เด็กบอก <laughs> บ่ต้องบอกหรอก
ครับ
บุญธรรมแม่สิบอกหรอกแม่บ่แพงหรอกแม่สิบอกอยู่หรอก
แต่ว่าอย่าถามว่ามาจากไส
อย่าถามมามาจากไส
เอาเป็นว่าสายด่วนคือเราคุยกันสิเนาะ
มันผิดตำราเพิ่นผิดสูตรเพิ่น
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นแม่นอยู่เด้เนาะ
อุ้ยเลขสองคู่หนึ่งแม่
หกสี่สี่หก แม่นเลขสองคู่
เลขสี่หกกับสี่หนึ่งวันนี้เนาะ
แม่นแม่น
แม่น
มันก็ไปจะลงทุนแล้วเลขหน่อยๆหนึ่ง
เป็นแต่ลงทุนตัวแม่ก็อดสาซื้อที่แรกลงสามร้อยคูณสามร้อยเด้เอาบัตรเสกลงหัวขวนห้าร้อยคูณห้าร้อยเลย
จัดเต็มเลยตัวเนี้ยจัดเต็มจัดหนัก
แม่น
นักกีฬาเลข
กีฬาเลขเอ้ยบุญธรรมเจ้าได้ตัวใดมา
นะคะ
ผมก็ยังบ่ได้อยู่ครับมาถามแม่นี่ล่ะ
เห็นถือสมุดเลยถามว่าเจ้าได้ตัวใดเนาะ
บ่ บ่ต้องจดดอกไปนี่ละบ่
ไป
ไปเริ่มต้นบ่
ร้านบ่ทันได้ไปแล้วก็แวะมาหาแม่นี่ล่ะ
เป็นจั่งใดเลขลั่นตมแม่
แม่สิไปจุดลานตมบ่ แม่อยากไปอยู่บ่
บ่แม่น
คือได้มาแล้ว
บ่อยากไป บ่ทันได้มาแล้วบ่ทันโทร
โอ้
หาหลานสาวอยู่
โทรหาแหน่หนูนั่นเว้ากับหนูว่าสิโทรได้ละบ่เขาเจ้าก็ตามตัวเลขเพิ่นอยู่เด้
หามีตัวเลขเนาะหาหาเกิดตัวเลขที่แม่ให้ไปก่อนนี่ตรงกันกับเลขที่เพิ่นให้มา
เพราะว่าเขามาหลายงวด
นี่เบอร์เบอร์โทรนางก็ได้
เนาะ
ให้แม่โทร เพราะว่าหนูโทรเพิ่นก็บ่สนิทกับหนูเนาะ
อืม
ถ้าโชคดีมีโชคลาภ เอฟ ซี เพิ่นก็สิคิดเห็นคือเก่าแหละเนาะค่ะเนาะ
ผมก็เตรียมสมุดจดแล้ว
ศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ด
อย่าฝ่าวสมุดมาเตรียมเพิ่นตื่นนึกว่ามีเลขอะแปะ
ศูนย์ห้าหก ศูนย์
เลข
ไว้ซะ
ห้า
ปริศนาลงทุนครับครับท่านผู้ชมเพราะว่า
ก่อนแม่
ศูนย์ห้าหก
ให้มาสี่หกกับ
สี่สี่
สี่หนึ่งเนาะ แมรี่เพิ่นว่าให้มาแค่สองคู่เอง
สองหนึ่ง สี่สี่
เลขหน่อยตัวลงทุนได้
หนึ่ง
แบบจุใจเลยครับท่านผู้ชม
นี่นางนี่
เอาพี่น้องคะ
โอ้ยอยากถือเลขเป็นแสนเด้คือชีวิตหนี้วิตสิน
โอ้สะออนกระเป๋าใหม่เด้สอง
ของแม่ว่าได้ฝันจักเที่ยวบ่แม่
ฮะ
โอ้แม่แม่ผันยกขึ้นมือขึ้นว่าน
ตื่น
อืมบอกความฝันให้ฟังแน่ห้ามันตรงกันกับเลขเพิ่นให้มา
ฝันใหม่ตัวนี้ อ้าวรอฟังพี่น้อง
ฝันว่าเขาเอาหมกป่ามาให้หมกบักไงทอน หมกเป็นสี่เหลี่ยม
อืม
เป็นสี่เหลี่ยมน่ะแม่เลยว่าเอ้าคือสิบ่ปิดอีนางว่าซั่นว่าปิดเอารถแม่ใหญ่ซั่นได้เอาไม้มาขัด เอาเลยหมกป่านี่
อืม
อ๋อเขาบ่ปิดฝาเขาเคยเขาเคยไว้
บ่ปิดตอง บ่ปิดตอง
เขาบ่ปิดตอง
ค่ะ
แม่เลยเอาไม้มาคัดปิดเลย
ค่ะ
ไม่เอาเลย
เอาเลยฝันดีอยู่เลยแม่ว่าสิถือ
โอ้
ครับ
เลขอยู่เด้สิมีแนวฟูกเอามาของมาให้อยู่
ฝันได้อยู่ได้กินเนาะครับเนาะ
แมน
มีคนเอามาให้
มีคนเอาให้
ครับ หมกปลาหมกบักใหญ่บ่ครับ
หมกบางไงหมกสี่เหลี่ยมหมกซ้ำนี่ป้าว่า
ครับ
ค่ะ
หมกบางไงได้อุ้มเอา จับเอาเลย
อันนี้เฮาตีว่าจั่งใดแม่เฮาตีเป็นว่าเฮาเลขเฮาเข้าบ่รึจั่งใด
ก็สิเลขเขาตัวก็สิมีโชคตัวนาง
ค่ะ เข้าตัวใดล่ะบัดเฮา
จักแล้ว
ของแม่มีตัวเลขในใจหรือเปล่าครับผม
<laughs> บ่ค่ะบ่มีบ่ทันมีเด้ มีแต่ฝันนี่ล่ะ
อืม
หมกปลาแต่น่าจะเป็นสี่เหลี่ยม
หมกป่าเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ
ครับก็แปลกเลย
สี่เหลี่ยมกับแปดสี
แจ
ครับ
นั่นแล้ว
ก็เป็นแปดสี่แล้ว
มกมัน
ครับ
เพราะว่าปลากับแปด
ครับ
สี่แจกับสี่เหลี่ยมกับ
หมกบางไงได้ป่า
นั่น
บ่เคยเห็นหมกปลาสี่เหลี่ยมจักเทื่อเนาะครับเนาะ
เปิด เปิดเบิ่งก็ดูเล่มนั้นที่มันโอ้มันต้องอีกเล่มหนึ่งที่มื้อนั้นมาหามาเลข
ว่าหันได้ดอกนางว่าหันได้เลย
เลขเลขเลขมักนั่นแหม
ตัวไร
เลขมักที่แม่อั่นหนูถามแม่มื้อนั้นนะแม่แม่ว่าแม่มักตัวใด หนูมาซ้ำแม่พาแม่ไปเทื่อนึงแล้วเด้แม่นบ่ล่ะ
แม่ก็ลืมเนาะ
เนาะต้องเบิ่งในสมุดว่าแม่เอาตัวใด
อันนั้นมันทำเจ้าเขียนได้อยู่ดอก
สรุปแล้วคือเลข
แล้วก็ครับ <laughs> ผมว่าจะเขียนเลขแม่นี่แหล้ว
เด็กเจ้าได้มากทางอื่นมีบ่ค่ะ
เดี๋ยวอันสมุดเล่มนั้นอีแม่อีแม่เขียนอันนั้นตัวใดฮึเดี๋ยวอันเลขอันอีแม่
ในบ้านคำพูนนั่น
ครับ
บ้านน้อยๆตีนผู้ปอน
ครับ
เคยสนิทกันอยู่หลานเขาเคยมาแก่มันนำบัดที่นี่ไม่ใหญ่ว่าซั่นหลานสิเอาชิ้นงัวให้แม่ใหญ่ว่าซั่นว่า
อ๋อ
เออเนาะ
แม่น
ชิ้นงัวนั่นนั่นเอาใส่ถุงคาพี่ละ แต่ว่า มันมีชิ้นมีแต่ปอดมัน
อื
แม่นแม่นแม่
ปอดงัวถุง
ม
นี่แหละ
บักใหญ่ถืออ่อนต้นอ่อนต้นมาให้แม่ใหญ่ก็ได้เอา เอาแล้ววันนี้เฮ็ดจังไดน้อจังสิรู้จักเลขน้อว่าซั่น
ค่ะ
เฮ้มันสิเป็นเลขบ้านเราบ่ว่าซั่น
แม่ก็เลยเว้าอะ
ขี่รถมอไซค์ไปเบิ่งเลขบ้านเรา
บ้านเลขที่เรา
บ้านเลขที่ห้าห้า
แม่น
โอ้ก็ได้หาหามาเนาะครับเนาะ
มันมีเลข
น้องเกตังเล่า
แม่น
จำได้อยู่เนาะ
ค่ะ
ว่าแม่ฝันดีเนาะ
นี่ล่ะ ความฝันต่อหางเลขเด้นี่
แม่น
ฝันว่าคนเอาสิ่งเอาของมาให้มีหนำซ้ำฝันว่าได้มีคนเอาหมกป่ามาให้หมกบักใหญ่เทิงปอด
แม่น หมกบักไง
อืม
บัดที่นี่ต่อหางเลขฝันว่าเขาเอาสิ่งงัวมาให้แต่ว่ามีแต่ปอดมัน
ครับ
ค่ะ
มีแต่ตอนใหญ่ๆ
อืมบ้านเลขที่เพิ่นห้าสิบห้าจะบ่แม่
ค่ะ
อืม
บ้านเลขที่เพิ่นหาสิบห้า
ห้าสิบห้าเด้อครับท่านผู้ชม
จักสิว่าจังไหนจักสิไปถามว่าจังไหนว่าท่านถามเขาอยู่เรื่อง
เขาถามว่าอายุ
อืม
อายุผู้นั้นน่ะ อายุเท่าใดแม่ไปถามเพิ่นหรือยัง
แม่สิไปถามอยู่ไปขายเด็กให้เพิ่นก่อน
บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหน้าก่อนเนาะ
เมื่อหน้าจะมาไหมเจ๊ตังมันเคยออกแมันบ่
เคยออกเอาก็งวดเมื่อกี้เด้มันออก
คันคันว่านั่นเขาเจ้าเอาของมาให้สิ
เกี่ยวกับอายุ
อายุกับเลขบ้าน
แม่น
มันได้ออกอายุมันบ่เจ้าว่าน่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แม่น มันสิเป็นจั่งซั้น อันนี้คือ อั่น ที่เจ๊ตังมาถามคุณแม่นะคะ เป็นฝันต่อหางเลขอันนี้ก็สิมีบ้านเลขที่เจ็ดห้า อายุแม่ลี่เจ็ดสาม บ้านเลขที่แม่สามสิบสี่ เขียนผิดอยู่เลย เดี๋ยวสิถ่ายรูปขึ้นหน้าจอ
นะ เขียนผิดดูกระดอกบุญธรรมก็ได้
แต่แม่แต่แม่ละมักหาหาเนาะเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะแม่แม่นบ่แม่โอ
ค่ะ
เอาตัวเจ็ด้หาสามเถื่อแล้ว
นะแม่
เอา
แม่ละว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้
ถือแล้วบอกวันนี้
หนึ่งท่านว่า
หาหาหลายใบแล้วว่าซั่น
บอก ถือไป
เลขเขาสิกันตัวใดวุ่นเนาะ
ฮะ
ไปกันตัวใดวุ่นเนาะเลข
ตอนนี้บ่ทันได้ตัดสินใจอีแม่ว่าใกล้ๆมือพุ่นละ
อ่ะโชว์กันนะแม่ลี่โชว์ตัวเลขให้เบิ่งแน่
หันหัน หันมาทางนอกนะหันเออโอเค
เพิ่นเพิ่นสิบอก
ครับ
เอาใส่นี้จักหน่อยแม่ใส่เอิกจักหน่อย
โอ้
โอเค
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อ่า <laughs> ก้มไปเรื่อย
ไปใจเด้แม่ก็ได้
อ่าโอเคจังซี่ล่ะนี่
อืม
อ่า เอฟ ซี เบิ่งน้ำโอเคเลยค่ะคุณแม่
นี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของคุณแมรี่เนาะ
หมอเลขเนาะที่สิรวยย้อนเลขนั่นล่ะ
สี่แปด สี่แปดนี่เป็นความฝันครับแมรี่ฝันว่ามีคนเอาหมกป่ามาให้แต่หมกป่าแปลกได้หมกบักใหญ่สี่แจสี่มุมว่าซั่น
แม่นงามพร้อม
พอเที่ยงก็ได้ตีให้เป็นสี่แปดเนาะครับผมเนาะเจ็ดสามเป็นอายุของคุณแม่ห้าห้าเป็นบ้านเลขที่คนที่เอาปอดเอาซีนงัวมาให้ครับผม
สิ่งว่า
เจ็ดหาเด้
เจ็ดห้านี่ก็
แอดมินเขียนผิด
แอดมินเขียนผิดสองเทื่อครับผมเขียนเจ็ดห้าตลอด
สองเทียเลย เพิ่นสิให้เฮาถือคือน้องบุญธรรม
ครับ
สามสิบสี่นี่เป็นเป็นบ้านเลขที่ของคุณแมรี่แม่นบ่ครับ
ค่ะค่ะเป็นวันเลขที่อายุก็เจ็ดสิบสาม
อ๋อ บอกให้ บอกแบบชัดเจนเลยครับท่านผู้ชมบ้านเลขที่แมรี่นั่นสามสิบสี่บ้านเลขที่คนเอาสินงัวมาให้ห้าห้า อายุคุณแม่ลี่เจ็ดสิบสามปีครับผมสี่แปดเป็นเลขของหมกป่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าหาหานมาแปลกก็มูครับท่านผู้ชม
สี่
เขียนสองเทื่อกับเป็นเจ็ดโอ้หาหาโอ้เจ็ดหาไหมครับท่านผู้ชมเนาะ
สี่แปดนี่เจ๊ตังเพิ่มเติมนิดนึงเด้อพี่น้องสี่แปดนี่สิเป็นอันอายุของป่า
หมู่เจ้าตีเอาเด้อ
อืม
อายุของป่าบัดนี้อายุของป่านี่อย่าลืมสี่เจ็ด <laughs> บัดนี้นั่นอย่าลืมเด้อคุณแม่คะเอ่อตัวเลขของคนที่เอาถุงเนื้อให้นั่นอายุเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้าใกล้วันถ้ามีโอกาส
ว่าท่านนี่ไปถามหลานอยู่
นั่นแหละให้ไปถามก่อนแล้วจะเอาลงท้ายอัน
เป็นหลานเขยเด้เอามาให้ก็ได้
ใกล้ๆมือนั่นละใกล้ๆ
ดี
อืม
มือ
อยู่เด้
ค่ะ เดี๋ยวถ้าได้ก็จักสิเอามาลงถ้าจังหวะได้เนาะแม่เนาะเอาแม่ลี่ขอบคุณหลายๆ
แม่น
ขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ขอบคุณหลายๆครับ
ให้โชคให้มานเด้ อคุณแม่ค่ะ
ขอให้ได้สองแสนสี่แสนเต็มกระเป๋าอีกเด้อแม่งวดนี้เด้อกระเป๋ากออกมาใหม่เนาะ
เต็มกระเป๋านี่เนาะสอง สี่แสน
หลาย
ไก่ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภกับคุณตัวเลขของคุณแม่ลี่
ห้าร้อยคูณห้าร้อยก็สี่แสน โอ้ได้สามตัวให้แม่ได้ไพ่
ไม่ว่าจะเป็นสี่แปดเจ็ดสามห้าห้าสามสี่
ผู้ที่เอามาให้ก็ได้ ถูกเทวดา
เจ็ดห้านี่เป็นเลขที่แอดมินของเฮาเขียนผิดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะให้ทุกท่านได้โชคดีกับตัวเลขของคุณแม่ลี่ครับผมถ้าตัวเลขที่มีคนส่งมาให้ออกมาเมื่อใดพอเที่ยงจะฝ้าวโทรมาบอกมาถามกับแม่ลี่ไปบอกท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับผมเนาะเอาคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้ามันมันกันสู่ทุกคนครับผม
คุณพ่อพระอินทร์เอ้ย ให้อีหลีนี่เนาะ เอาอ่ะ อันนี้ให้เต็มอยู่ได้ล่ะ